วันนี้ผมก็อยากจะมาเล่าถึงวิถีชีวิตการเลี้ยงช้างของคนบนดอยเราให้ฟังนะครับพี่น้องครับ คนบนดอยเราส่วนมากเนี่ยเขาก็จะชอบจับตัวช้างใหญ่ๆนะครับ มาเลี้ยงเหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วๆไปของเรานะครับ จุดประสงค์ของการเลี้ยงช้างใหญ่นั่นก็คือเขาก็อยากได้ตัวช้างใหญ่ๆนั่นมาเป็น เครื่องมือในการทำงานหนักนะครับ คือเขาชอบเอามาลากแก่ไม้หรือลากแก่สิ่งที่หนักเกินไปนะครับ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงอื่นๆเนี่ยจะไม่มีแรงที่มากพอนะครับ แล้วตัวช้างเนี่ยก็เป็นสัตว์ใหญ่ที่มีแรงมากนะครับ การที่เอาไปล่าไม้ท่อนหรือเอาไปแก่ไปอะไรต่างๆที่หนักเกินไปเนี่ยตัวช้างนี่ก็เป็นสัตว์ที่มีแรงมากนะครับ ก็เหมาะสมในการใช้งานหนักนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนบนดอยในสมัยโบราณเขาก็ชอบไปจับมาเลี้ยงนะครับ แต่คนทั่วๆไปเนี่ยก็จะไม่สามารถไปจับได้นะ เพราะว่าเขาก็ไม่กล้าไม่มีวิธีที่จะไปจับให้ได้มันอยู่ในป่านะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยช้างนี่ส่วนจริงๆแล้วก็เป็นช้างอยู่ในป่าทั้งหมดนะครับแต่ช้างที่เราเห็นในทุกวันเนี่ยก็คือเขาก็ไปจับอยู่ในป่ามาเลี้ยงนะ แล้วต่อจากนั้นมามันก็กลายมาเป็นช้างในบ้านแล้วนะครับ ไม่เป็นช้างอยู่ในป่านะ ไม่ใช่แต่คนบนดอยเราอย่างเดียวนะครับ ที่ชอบจับตัวช้างใหญ่นี่มาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงทั่วๆไปนะครับชนเผ่าอื่นๆหรือคนอื่นๆก็ชอบเหมือนกัน แต่วันนี้ผมก็อยากจะมาเล่าเกี่ยวกับการวิธีการวางกับดักและก็จับตัวช้างเนี่ยมาเลี้ยงว่าจะใช้วิธีแบบไหนถึงไปจับได้ตัวใหญ่ๆขนาดนั้นนะครับ มีบางคนก็มีข้อสงสัยว่าวัวควายของเราเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงมาตั้งนานแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเราจริงๆเนี่ยมีบางตัวเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่ไปจับได้นะ แล้วตัวช้างเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่ๆเนี่ยแถมยังเป็นสัตว์ป่าอยู่ในป่าดงเนี่ยเราไปจับได้ยังไงนะครับ เขาก็มีข้อสงสัยแล้วก็มีคำถามแบบนี้นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาอธิบายว่า ตามที่ผม รู้เลยก็ผู้เฒ่าผู้แก่ของเราเคยเล่าสู่ฟังว่าวิธีการ เขาจะไปจับช้างตัวใหญ่ๆมาเลี้ยงเนี่ย เขาต้องใช้วิธีแบบไหนแล้วก็ ทำแบบไหน ช้างตัวนั้นถึงจะมาอยู่กับเราได้แล้วก็ เราถึงจะไปอยู่กับมันได้นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ยากหน่อยนะครับนะ แล้วตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่ของเราเคยเล่าให้ฟังในสมัยโบราณนะครับเขาเคยจับนะเพราะว่าสมัยนี้ไม่มีคนที่ไปจับหรอกเพราะว่าก็มีกฎหมายคุ้มครอง มันอยู่แล้วนะครับนะแต่สมัยก่อนเนี่ย คนบนดอยของเราเนี่ยพวกผู้เฒ่าผู้แก่เขาเคยไปจับเนี่ย ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการขุดหลุมนะครับใหญ่ๆให้ เวลามันมาเนี่ยมันก็มาตกอยู่ที่หลุมใหญ่ๆนะครับ แล้วเขาก็จะอาศัยหรือถือโอกาสนั่นไป หมัดไว้นะครับนะ ในสมัยก่อนเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่ของคน บนดอยเรานะครับ เขาก็ไปหาจุดอยู่ในป่านะครับที่เป็นเส้นทางของตัวช้างใหญ่ๆเนี่ย เส้นทางที่เขาเคยมาอยู่จุดไหนเขาก็มาในแต่ละปีก็มาเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากเนี่ยช้างใหญ่นี่เขาก็จะชอบมาตาม สันภูใหญ่แล้วก็ อยู่พื้นที่ที่ ไม่อะไรเนี่ยไม่มีก้อนหินใหญ่แล้วก็ไม่มี ป่าที่ตึบหนาเกินไปนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ไปมาสบายๆนะครับ ช้างก็จะชอบไปตาม พื้นที่แบบนี้นะครับ แล้วส่วนมากนี่เขาก็จะไปดูอยู่ที่แอวภูนะครับ เป็นสันภูใหญ่มาเป็นแอวภูแคบๆนะครับ แล้วก็ไปดูเส้นทางที่เขาเคยมาใน ทุกปีทุกปีนะครับ แล้วก็พากันไปขุดเป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมใหญ่ๆ ให้มันเข้ากับตัวช้างลงไปนะครับ เขาก็ขุดลึกไปประมาณ3 เมตรนะครับ3 เมตร 4 เมตรเนี่ยลงไปนะครับ เพื่อเวลาตัวช้างนี่มาเนี่ย มันมาตกใส่มันก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้นะครับ แล้วก็เขาก็ถือโอกาสนั้นไปจับนะครับนะ เขาก็พาเดียวไปขุดหลุมลึกถึง 3-4 เมตรเนี่ย เขาก็ พยายามขนดินที่เขาขุดนั่นน่ะ ไปทิ้งไว้ให้มันไกลจาก ที่หลุมนั่นนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาดินไปทิ้งให้มันไกลๆเนี่ย เวลาช่างมานี่ช่างก็จะเห็นดินที่เราขุดนั่น ใหม่ๆเนี่ยช่างก็จะไม่กล้าที่จะผ่านไปนะครับนะ หลังจากที่เขาขุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะเอาใบไม้แห้งๆอยู่ในป่านั่นน่ะ เขาก็จะไปขนไปเก็บใบไม้นั้นอย่างมากนะครับ มาเทมาถมใส่ดินอยู่จุดไหนที่ยังเห็นดินใหม่ๆนะครับ แล้วเขาก็มาเทมาถมใส่นะ ไปถมใส่เพื่อให้ตัวช่างมาเห็นแล้วก็มีใบไม้แห้งเยอะๆนะครับ ช่างก็จะไม่รู้ว่ามีอะไรแปลกนะครับ แล้วเขาก็ตัดไม้ ท่อแขนหรือเล็ก กว่าแขนของเรานะครับ เอามาปูนะครับปูใส่ นั่นเทิงนะครับ ปูใส่ปากรูปากหลุมที่เราขุดนั่นน่ะ ให้มันเพียงกับ พื้นดินธรรมชาติอยู่ในนั้นนะครับ ให้เวลาตัวช่างมาไม่รู้ว่านี่คือหลุมนะ ถ้าเขาเวลาเขาปู ไม้กลมเล็กๆใส่เรียบร้อยแล้วเขาก็ ไปเก็บเอาใบไม้แห้งต่างๆเนี่ยมาปูมาเท มาทำแบบธรรมชาติเลยนะครับ คนเราไปก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่า นี่คือหลุมของคนที่ขุด วางไว้นะครับนะเขาทำดีถึงขนาดนี้นะครับพี่น้องครับเพราะว่าช่างเนี่ย ถ้าเราจะใช้สายใช้เชือกอะไรไป ทำกับดักเนี่ยก็น่าจะไม่อยู่นะครับเพราะว่าในสมัยโบราณนั่นน่ะ ยังไม่มีสายที่ดีๆเหมือนสมัยนี้นะครับ สมัยเนี้ยก็จะมีสายเหล็กหรือสายเบรก โหลดเนี่ยก็ มีมากนะครับ ก็จะใช้สายนั่นก็ง่ายนะครับ แต่สมัยก่อนนั่นน่ะ มีแต่สาย ที่เราทำด้วยเปลือกไม้นะครับ เท่านั้นนะครับแล้วก็จะไม่อยู่ตัวช่างใหญ่ๆนะครับ และเขาถึงจะหาวิธีขุดเอาหลุมใหญ่ๆนะนี่คือวิธีที่ดีที่สุดในสมัยโบราณเขาเคยทำมานะ แล้วเขาก็วางไว้ อยู่ที่นั่นหลายวันนะครับหรือเขาไปขุดใน ฤดูแล้งนะครับ แล้วเขาก็วางไว้นานๆถึง 2-3 เดือน 3-4 เดือนเนี่ย ก็ทำให้ใบไม้อะไรตก ล่นลงมาถมใส่อยู่บริเวณนั้นก็ เหมือนธรรมชาติเลยนะครับ เวลาช่างมานะเพราะว่าฤดูแล้งเนี่ย ช่างก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่แล้วนะครับฤดูฝนเนี่ย ตัวช่างก็กลับมานะครับมาตามเส้นทางเก่าของ พวกมันที่เคยมาเรื่อยๆนะ แล้วเวลา มาเนี่ย ถ้าตัวไหนเป็นตัวมา นำหน้านะครับ ตัวนั้นอ่ะก็จะเป็นตัวที่มาตกหลุมนะครับ เวลามันย่างมาเนี่ยมันไม่รู้อะไรนะครับ มาแล้วก็มาเหยียบไม้ที่ปูแล้วก็เทด้วยใบไม้อยู่ด้านบนเนี่ย มันก็ตกลงไปในหลุมนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะเวลาเขาไปยามเนี่ยเห็นตัวช้างนี่มาตกหลุมแล้วเขาก็ จะใช้วิธีการเอาเชือกเอาสายอะไรไปมัดแขนแล้วก็มัดขามัดตีนอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็ ปะไว้ ให้มันอยู่ในหลุมนั้นประมาณ10 กว่าวันเนี่ยเพื่อให้มันเหี่ยวหญ้าเหี่ยวท่องอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่มีแรงแล้วนะเขาถึงจะไปหมัดไว้ดีๆแล้วเขาก็ใส่ โซ่นะครับสมัยนั้นไม่มี โซ่คือเหมือนสมัยนี้หรอก แต่เขาก็เอาเหล็กนะครับตีทำเป็นโซ่นะเขาตีใส่ วิธีของโบราณเขานะตีเป็นโซ่ทำเป็นโซ่แล้วก็ไป หมัดใส่ตีนมือของตัวช่างนะครับ แล้วเขาก็จะขุด เป็นเส้นทางออกจาก หลุมนั่นให้ตัวช่างนั่นสามารถ ที่จะไต่ตามเส้นทางนั่นออกจากหลุมนั่นมาด้านนอกนี่นะครับนะ เวลาที่เขา ปาให้มันอยู่ในหลุมให้มันเหี่ยวแล้วก็ไม่พอนะครับ เขาก็ยังมีวิธีอื่นที่ทำให้ช้างไม่ต้องมาทำลายเรานะไม่ต้องโหดไล่เกินไปนะครับ วิธีนั้นเขาก็ใช้วิธีการ ใส่อะไรเนี่ยเขาก็ ใส่วิธีแบบเป่ามนต์คาถาอะไรเนี่ยใส่นะครับ เพื่อให้ตัวช้างเนี่ย มันไม่ต้องทำลายเราไม่ต้อง ตีเรานะครับนะ และคนโบราณในสมัยนั้นเขาก็จะลู่มนต์คาถาอะไรที่เป่าใส่ตัวช้างนะครับเพื่อให้มันคุ้นๆกับเราเนี่ย นะและวิธีเนี่ย ตามที่ผมเคยรู้มามันก็ใช้ได้จริงนะครับ มาถึงอยู่จุดนี้ผมอยากขอ เล่าใน ประสบการณ์ของผมที่เคยเจอที่เคยเห็น สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่โหดร้ายมากนะครับ แต่คนที่เขามีมนต์คาถาที่เขาเป่าใส่เนี่ย สัตว์เลี้ยงของเราก็จะคุ้นๆเลยก็ ไม่ โหดไล่แล้วนะครับนะ นี่ผมก็เห็นกับตาเลยในสมัยผมยังเป็นหนุ่มนะครับ ยังเป็นเด็กหนุ่มนะ แล้วมีคน เวียดนามเขามาชื่องัวควายอยู่ที่บ้านของเรานะ และเขาก็จะจูงไปยังประเทศเวียดนามเขานะครับเพราะว่าเขาก็เป็นพ่อค้าที่ชื่อวัวควายแล้วก็ซื้อ สัตว์เลี้ยงต่างๆนี่ไปสู่ตลาดของเขานะครับเขาก็จ้างนะครับจ้างพวกเราหลายคนเป็นคนที่จะจูงเอา สัตว์เลี้ยงของเขาที่ชื่อได้นั่นไปที่ประเทศเขานะครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านเราในไปยังสายแดนของ ประเทศเวียดนามนั่นก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะก็ประมาณ20 กิโลเมตรเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสมัยนั้นยังไม่ทันมี โหลดเข้ามาแก้ได้นะครับ เขาก็จะใช้คนเราเนี่ยเป็น คนที่จูงไปนะครับในวันนั้นน่ะ พวกเราก็พากันไป จองนะครับว่า ใครจะจูงควายตัวไหนหรือก็วัวตัวไหนนะครับ แล้วพอดีผมไปเจอนะครับผมไปเจอ ควายทึกใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นควายทึกที่ใหญ่มากนะครับ คอก็พีมากๆนะครับ ผมก็ตั้งแต่เกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นควายทึกที่ใหญ่แล้วก็ พีถึงขนาดนั้นนะครับ จนว่าคอของมันน่ะ ตั้งแต่หูนี่ขึ้นไปหา คอจำอยู่ที่เนี่ย มันไม่มี จนว่ามันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเกือบไม่ได้นะครับ เขาก็ยาวๆนะอยู่ที่คออยู่ที่เนี่ย เป็นก้ามใหญ่ๆนะครับ แล้วทางสองด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย เขาของมันนะครับอยู่ปลายเขาของมันก็แหลมๆนะครับเวลามันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบเนี้ย ปลายเขาก็ไปโดนนะครับ โดนสองข้างเนี่ย สองข้างคอของมันอ่ะ ก็โดนก็เกิดเป็นแผลจนว่าไม่รู้จะดีเลยนะครับเพราะว่าก็เป็นคอที่ใหญ่ๆเวลา มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยปลายเขาของมันก็จะไปโดนตลอดนะครับก็ทำให้เกิดเป็นแผลที่ไม่รู้จะดีนะเพราะว่าสมัยนั้นเขาก็จะเลี้ยงควายแบบธรรมชาตินะครับ แล้วไม่มีคนที่ดูแลให้ดีนะก็ปล่อยไปตามธรรมชาติไปกินหญ้าตามทุ่งหญ้าธรรมชาติเนี่ย มันก็ทำให้เกิดเป็นแผลที่เน่าเปื่อยนะครับ นะ และควายทึกตัวเนี้ยก็เป็นควายทึกที่โหดร้ายมากเลยนะครับ ถึงขนาดเราเนี่ย เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับ มันก็จะมาชนเรานะครับนะ ควายทึกก็ ไล่ถึงขนาดนี้นะครับ เราก็บอกให้เจ้าของที่ไปซื้อมาเนี่ยว่าควายเถิกตัวเนี้ยเราไม่สามารถที่จะจูงได้นะครับ เพราะว่ามันไล่โหดไล่มากเราจะไปจับเชือกสายของมันก็ไม่ได้นะมันก็จะโดดมาชนเราทันทีเลยนะครับ นะ แล้วเราบอกให้เจ้าของมันเนี่ยมันก็ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ มันก็ เข้ามานะเข้ามาแล้วก็ มันก็ ถ่มน้ำลายใส่ฝ่ามือของเจ้าของมันนะ มันก็เอาฝ่ามือมันไปตบหัวแล้วก็ไปลูบหัว 2-3 ครั้งแล้วก็จับ สายจับเชือกมันได้เลยนะครับนะผมเชื่อว่าคนโบราณของเราสมัยก่อนนี่เขาจับตัวช้างเขาก็ใช้แบบนี้นะครับนะ แล้วมีควายมีวัวเถิกตัวหนึ่งเป็นสีขาวนะครับ วัวเถิกสีขาวตัวนั้นก็โหดไล่เหมือนกันเลยนะครับ เราเข้าไปไม่ได้นะถ้าเมื่อไหร่คนที่แปลกหน้าเข้าไปเนี่ย มันก็จะ ชนเราทันทีนะครับจนเราไม่สามารถที่จะไปจับสายของมันได้นะ แล้วเจ้าของวัวที่ไปซื้อมานั่นน่ะ มันก็ทำเหมือนเดิมนะครับมันก็ท่มน้ำลายใส่ฝ่ามือแล้วก็ไปตบหัวไปลูบ 2-3 ครั้งเนี่ย ทำให้วัวตัวนั้นก็ คุ้นๆลงนะครับมันไม่ ทำอะไรให้เราเลยนะครับแล้ววัวตัวนั้นก็เป็นวัวที่เพื่อนของผมเป็นคนจองที่จะจูงไปนะครับนะ แล้วหลังจากที่ เจ้าของวัวนั้นมาทำแบบนี้แล้ว วัวแล้วก็ควายเถิกตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะ ทั้งสองตัวที่โหดไล่เนี่ย เราก็สามารถที่จะจูงไปได้นะ นี่ผมก็เชื่อว่าถ้าคนธรรมดาไม่มีมนต์คาถาอะไรเนี่ยก็จะไม่สามารถที่เข้าไปใกล้ได้นะครับนะ นี่ผมก็เชื่อแบบนี้นะ แล้วในสมัย เขาจับตัวช้างใหญ่เนี่ยเขาก็ใส่มนต์คาถาแบบนี้อยู่ดีนะครับนะ ในเวลาที่คนบนดอยสมัยโบราณเขาจับตัวช้างเขาใช้แบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เขาจูงออกจาก หลุมนะจูงตัวช้าง ออกจากหลุมมาแล้วเขาก็ ใส่มนต์คาถาแบบนี้ใส่แล้วก็จูงมาที่บ้านนะครับ เวลามาที่บ้านมันก็ยังไม่คุ้นดีนะครับยัง ไล่อยู่แต่เขาก็ใช้ มนต์คาถาแบบนี้ใส่แล้วก็ มัดเชือกมัดสายอะไรอย่างมากนะครับใส่ตีนใส่มือของมันแล้วก็เอามาเลี้ยงหลายเดือนแล้วก็มันก็คุ้นๆแล้วก็สามารถที่จะเอาไปลากไม้แล้วก็เอาไป ทำงานได้แล้วนะครับนะ นี่คือวิธีการจับตัวช้างของคนบนดอยเราในสมัยโบราณนะครับที่น้องครับ แล้วผมเชื่อว่ามนต์คาถาที่เขาเป่าใส่นั้นก็ใช้ได้นะครับผมก็เห็นกับตา ในสมัยที่ผมเคยไปจูง งัวควายของคนเวียดนามนะครับเขาก็ทำแบบนี้นะ เรื่องราวทั้งหมดที่ผม เล่ามานี่ก็คือเรื่องราวของ คนบนดอยเราสมัยโบราณเขาจับตัวช้างมาเลี้ยงอ่ะเขาก็ใช้วิธีแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ถ้าคนไหนเห็นว่าเขาใช้วิธีอื่นนี่ก็คอมเมนต์บอกผมได้หน่อยนะครับนะ